อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 193 ความโหดร้ายของซินเซิง ผู้ว่าการฉินคุณมาจริงๆด้วย อันเจิ้งเว่ยรู้ว่าฉินเฟิงจะมาตั้งแต่เมื่อ3 วันก่อนแล้ว ดังนั้นเป็นธรรมดาที่จะเข้ามาทักทาย หลังจากที่ได้เห็นสินสงครามมากมายของฉินเฟิง อันเจิ้งเว่ยก็เกิดความคิดขึ้นมา น่ากลัวว่าคราวนี้ตระกูลซินคงมิแคล้วถูกชิงข้าวกระทั่งเนื้อไก่ก็ไม่ได้กินเป็นแน่สำหรับเรื่องที่ตัวแทนกลุ่มหวันซ่งอย่างเขาเข้ามาคุยกับฉินเฟิง ตระกูลซินย่อมไม่กล้าเก็บมาระคายใจ เพราะพวกเขาจะดีจะร้ายก็ต้องให้เกียรติตัวแทนของกลุ่มหวันซ่ง ไม่ต้องกล่าวถึงนี่แค่สนทนา ดังนั้นจะตั้งตัวเป็นศัตรูกันไปทำไม สวัสดีครับ ผู้จัดการอัน ฉินเฟิงพายักหน้าให้อีกฝ่าย ทั้งสองสนทนาอย่างเป็นกันเอง ทั้งยังพูดคุยถึงสิ่งที่ตกลงกันก่อนหน้านี้ ของบางชิ้นได้ถูกขายออกไปแล้ว และมันก็ได้ราคาดีไม่เลวเลย ระหว่างสนทนาอีกคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ฉินเฟิงนายก็มาด้วยงั้นหรอ ฉินเฟิงหันไปตามเสียงและแน่นอนว่าย่อมเป็นคนที่เขารู้จักอีกเช่นเคย สวัสดีเฉิงโจว ชายคนนี้คือความภาคภูมิใจของตระกูลเฉิง ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ของเมืองเฉิงหยาง เป็นผู้ใช้ธาตุโลหะครอบครองความแข็งแกร่งที่ไม่เลว ก่อนหน้านี้บนสังเวียนพวกเขาประมือกันเล็กน้อยและทั้งคู่ไม่ได้ทุ่มสุดฝีมือ แต่ผ่านมาแค่ครึ่งเดือนความแข็งแกร่งของฉินเฟิงก็ก้าวกระโดดจนแซงอีกฝ่ายไปซะแล้ว ขอบเขตผู้ใช้ Ability Level E ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดผ่าน หากฉินเฟิงไม่ได้รับหนทางสู่เจตจำนงศักดิ์สิทธิ์โดยบังเอิญ ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดผ่านเข้าสู่เลเวล E รวดเร็วขนาดนี้ และน่ากลัวว่าคงต้องสังหารมือปืนหรือผู้ใช้พลังอีกหลายคน ทั้งสี่รวมตัวกันแม้ในหมู่พวกเขาไปหลีจะดึงดูดความสนใจได้มากที่สุด แต่สิ่งที่เธอทำก็แค่กิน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 หากกล่าวเฉพาะในแง่ความรู้สึกเธอเป็นการดำรงอยู่ที่ดูจืดจางมาก ฉันได้ยินมาว่านายได้รับตราสัญลักษณ์เลเวล E งั้นก็หมายความว่าความแข็งแกร่งของนายในตอนนี้มันได้ไปถึงเลเวล E แล้วใช่ไหม เฉิงโจวเอ่ยถามในสมองขบคิด พัฒนาการของเจ้าหมอนี่ช่างน่าประทับใจซะจริงๆ นายพอจะรู้จักพวกคนที่กำลังจะเดินเข้ามาไหม ฉินเฟิงยิ้มจางๆ เขาไม่ตอบแต่ถามกลับไปเพราะในการรับรู้คนบางกลุ่มกำลังจะปรากฏตัว เฉิงโจวปลดปล่อยพลังสมาธิออกไปแล้วคิ้วของเขาก็ต้องขมวดเข้าหากัน กล่าวตักเตือน วันนี้มีผู้อาวุโสของตระกูลซินมาเข้าร่วมหลายคน ถึงบางคนจะแก่ไปบ้าง แต่ประสาทสัมผัสของพวกเขายังดีอยู่ นายอย่าหุนหันพลันแล่นจนเกินไป ถ้าถูกก่อกวนแต่ยังพอรับได้ ก็อดทนเข้าไว้ อดทนงั้นหรือ ก่อนจะเกิดใหม่ชะตากรรมของฉินเฟิงช่างโหดร้าย เขาเดินอยู่บนเส้นด้ายระหว่างความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ดังนั้นแทบจะไม่ใช่คนที่สามารถอดทนอะไรได้นานๆ ไม่ต้องกล่าวถึงตอนนี้ทำไมเขาต้องมาคอยยอดทนกับพวกที่คิดร้ายต่อตนด้วย ระหว่างนั้นเองเมื่อแขกทุกคนมาถึงแล้วประตูชั้นสองก็เปิดออกคนกลุ่มหนึ่งทยอยกันก้าวออกมาทีละคน และกระจายกันห้อมล้อมชายวัยกลางคนที่ดูสง่างามและทรงพลัง ชายคนนี้คือผู้นำตระกูลซินคนปัจจุบัน เป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล E8 ซินเซิง เนื่องจากการฝึกฝนวรยุทธ์โบราณจำเป็นต้องบำรุงด้วยทรัพยากรจากฟ้าดิน ดังนั้นยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสไปสู่ก้าวที่สูงขึ้นน้อยลงมากเท่านั้น หากวันนี้ไม่ใช่วันเกิดครบรอบ 60 ปีของเขาเกรงว่าบางคนคงไม่คิดว่าเขาอายุ 60 ปีแล้ว ทุกย่างก้าวของซินเซิงแม้ไม่กระฉับกระเฉงว่องไว แต่ก็มีความลื่นไหลในตัวของมันเอง เงียบสงบราวกับเมฆและกระแสน้ำที่ไหลผ่าน เปี่ยมไปด้วยความสง่างามของตัวตนที่เหนือกว่าผู้อื่น ไม่นานนักเขาก็นั่งลงเบื้องหน้าทุกคนในห้องโถง และโต๊ะตัวนั้นยังสูงกว่าโต๊ะตัวอื่นๆเล็กน้อย นอกเหนือไปจากเขา ยังมีตระกูลซินคนอื่นๆอย่างน้อย 5 คนอยู่ในเลเวล E นอกจากนี้ยังมีเลเวล F8 อีก 9 คน ซินเจี้ยหยูผู้ถูกทำร้ายที่มือโดยฉินเฟิงก่อนหน้านี้ก็นั่งอยู่เบื้องหลังเขา ใบหน้าของอีกฝ่ายดูซีดขาว เวลานี้ถุงมือข้างหนึ่งที่สวมทับดูปวดบวมเล็กน้อย ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีงานเลี้ยงวันเกิดของผู้นำซินกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ ฝูงชนมารวมตัวกันเบื้องหน้าซินเซิง เผยรอยยิ้มแย้มบางคนก็หยิบกล่องของขวัญออกมา ขอตัวก่อนนะฉินเฟิงงานเลี้ยงวันเกิดในครั้งนี้ ฉันมาในนามของตระกูลเฉิงดังนั้นต้องไปกล่าวอวยพรและมอบของขวัญให้เขา เฉิงโจกล่าว สี่ตระกูลใหญ่ตั้งมั่นอยู่ในเมืองเฉิงหยาง แม้ว่าจะมีปัญหากันเรื่องผลประโยชน์ บ้างถึงขั้นชิงชังและก่นด่ากันลับหลัง แต่ก็ไม่มีใครแสดงมันออกมาแบบชัดเจนจนเกินไป ตรงกันข้ามยามพบหน้าทั้งหมดกลับเอ่ยเยินยอกันและกัน รักษาท่าทีให้สงบไม่เผยความในใจออกมา ดังคำกล่าวที่ว่าไม่มีศัตรูถาวร มีเพียงผลประโยชน์เท่านั้นที่เป็นนิรันดร์ ตัวแทนจากสี่ตระกูลใหญ่ทยอยกันก้าวมาข้างหน้าทีละคน ท่านผู้นำซินผู้เยาว์มาในฐานะตัวแทนตระกูลฝู ขอแสดงความนับถือและสิ่งนี้คือของขวัญเล็กๆน้อยๆ ในนามของตระกูลฝูขอให้ท่านผู้นำซินอายุมั่นขวัญยืน และเจริญรุ่งเรืองตลอดไป และในฐานะผู้นำฉันขอรับน้ำใจของตระกูลฝูด้วยความยินดี ท่านผู้นำซินบิดาขอผู้น้อยอยู่ระหว่างออกเดินทางไปทำธุระนอกเมือง ดังนั้นผู้น้อยเลยมาในฐานะตัวแทน ได้โปรดท่านผู้นำอย่าโกรธเคืองกัน ไม่เป็นไรหรอกมุ่งมั่นขนาดนี้ก่อนสิ้นปีสหายเหอคงยกระดับไปอีกขั้นแน่ๆฮ่าฮ่าท่านผู้นำซิน สหายซิน คนเหล่านี้ก้าวออกมาข้างหน้าราวกับถูกฝึกซ้อมเตรียมมาเป็นอย่างดี และอันที่จริงพวกเขาล้วนเป็นคนเก่าคนแก่ในเมืองเฉิงหยาง และมาเยี่ยมเยือนตระกูลซินทุกปี ฉะนั้นคุ้นเคยกันอยู่ก่อนแล้วสี่ตระกูลขึ้นนำจากนั้นตระกูลอื่นๆก็เริ่มตามและตระกูลเหล่านี้ ล้วนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลซิน หรือจะให้พูดตรงๆก็คือตระกูลในสังกัดของตระกูลซินนั่นเอง ผู้ใช้พลังเลเวล F9 ออกมามอบของขวัญและกล่าวสรรเสริญซินเซิง ซิงเซิงวางถ้วยชาดังโครงปล่อยให้ลูกน้องในงานรับของขวัญไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม หืมที่แท้ก็ตระกูลเศร้านี่เองได้ยินมาว่าเมื่อเร็วๆนี้ทางตระกูลเศร้าได้ถือกำเนิดผู้มีพรสวรรค์ขึ้นมา และอีกไม่นานก็จะก้าวขึ้นสู่เลเวล E ทำไมถึงไม่พามาด้วยเล่าหรือว่าจะออกไปทุ่งล่า ขอบพระคุณท่านผู้นำที่ยังจดจำได้ผู้น้อยเสียใจจริงๆที่มีลูกอกตัญญูไม่ได้มาคารวะด้วยท่านด้วยตนเอง หือรุ่นเยาว์ที่มากพรสวรรค์มักจะคิดฉีกไปจากพวกเรา9-29อยู่เสมอถ้าซุกซนจนเกินไปก็ต้องใช้ไม้แข็งดัดหลังให้ซื่อสัตย์ออกไปข้างนอกบ่อยๆนะมันอันตราย ระวังตัวเอาไว้บ้างก็ดี ขอรับขอรับ ทันใดนั้นชั้นเหงื่อบางๆก็ผุดขึ้นบนหน้าผากของสมาชิกตระกูลเศร้า ตระกูลเศร้าเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาถึงขั้นกำลังถือกำเนิดตัวตนในเลเวล E ขึ้น เลยเกิดความปรารถนาที่จะแยกตัวออกจากตระกูลซิน เพราะท้ายที่สุดแล้วผลประโยชน์ประจำปีส่วนใหญ่จะถูกกินรวบโดยตระกูลซิน ดังนั้นเมื่อแข็งแกร่งขึ้นเลยเป็นธรรมดาที่จะไม่นอนรอคอยให้ถูกสูบเลือดเพียงแต่ว่าการต่อต้านนี้ย่อมต้องแลกมาพร้อมกับราคา เมื่อย้อนคิดถึงเรื่องที่ลูกชายไม่ได้ติดต่อหาตนตั้ง3 วันแล้ว ในหัวใจของผู้นำตระกูลเศร้าก็เริ่มเย็นเยือก ผู้นำซินไม่กล่าวอะไรอีกเพียงโบกมือให้เขาแล้วลูกน้องก็นำของขวัญจากผู้นำตระกูลเศร้าไป กระทำเช่นนี้ไม่แตกต่างไปจากการตีแสกหน้าผู้นำตระกูลเศร้า บางคนที่เฝ้ามองก็เผยถึงสีหน้าขบขันบ้างก็โกรธแทนและเกลียดชังลึกๆในใจ แต่ส่วนใหญ่ล้วนแสดงออกถึงความหวาดกลัว ช่วงเวลาในการมอบของขวัญดำเนินไปกว่าครึ่งชั่วโมง ตระกูลที่ค่อนข้างแข็งแกร่งบางตระกูลได้รับโต๊ะให้นั่งพักผ่อนในขณะที่คนอื่นๆยังต้องยืนอยู่ในงานฉินเฟิงและไปหลีที่ยืนอยู่ด้านหลังสุดของฝูงชนประกบติดโต๊ะอาหารยังคงดื่มกินอย่างสนุกสนานฉินเฟิงมองไปข้างหน้าเห็นการกระทำของตระกูลซินในหัวใจของเขาก็ลอบยิ้มเยาะ นี่มันงานเลี้ยงซะที่ไหนงานสำแดงบารมีตระกูลซินละไม่ว่า หากตระกูลซินทำแบบนี้ทุกปีปีแล้วปีเล่าและจู่ๆก็ถูกกวาดล้างหายวับไปอย่างกระทันหันฉินเฟิงจะไม่แปลกใจเลย เพราะกล่าวได้ว่าวิธีการของพวกเขามันโหดร้ายเกินไปหากมีใครคิดลุกขึ้นต่อต้าน ทั้งหมดก็จะถูกกำราบลงอย่างรวดเร็ว บางทีน่ากลัวว่าลูกชายผู้นำตระกูลเศร้าที่มีศักยภาพอาจจะถูกฆ่าไปแล้วก็ได้ฉินเฟิงรู้สึกว่าวิธีการของตระกูลซินมันตื้นเขินเกินไปในสมองขบคิดทุ่งล่าน่ะกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุดมีทรัพยากรมากมายนับไม่ถ้วนให้ควานหา ทว่ากลับต่อสู้แย่งชิงอย่างเลือดเย็นเพียงเพราะอาหารที่มีขนาดเท่าฝ่ามือ แสดงความโหดร้ายอย่างถึงที่สุดออกมาช่างเป็นตระกูลที่วิสัยทัศน์มืดบอดซะจริง อย่างไรก็ตามวิถีชีวิตที่ว่ามันถือเป็นเรื่องปกติสำหรับคนทั่วๆไป เพราะคนส่วนใหญ่ไม่อยากแยกจากสถานชุมชนและไม่กล้าท่องไปในทุ่งล่าในฐานะคนพเนจร ระหว่างกำลังขบคิดเสียงหนึ่งก็พลันดังขึ้น ฉันได้ยินมาว่านอกเมืองเฉิงหยางมีสถานชุมชนแห่งใหม่ก่อตั้งขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ใครพอจะทราบบ้างว่าผู้ว่าการของพวกเขามาร่วมงานหรือเปล่า ประโยคที่กล่าวไร้ซึ่งโทนเสียงใดๆไม่แสดงถึงความเคารพต่อผู้นำสถานชุมชนเลย มันแฝงไว้ความดูถูกด้วยซ้ำ จากมุมมองของตระกูลซินตัวตนอย่างผู้นำสถานชุมชนขนาดเล็กน่ะไร้กำลังเกินไปหากกล้าออกมาคนเดียว ย่อมถูกสังหารได้ทุกเวลาตอนที่194เชือดไก่ให้ลิงดูณเวลานี้สายตาของซินเซิงเลื่อนไปตกลงบนร่างของซินเจียเซิง ซินเจียเซิงถูกบังคับให้ลุกขึ้นยืนและกล่าวอธิบายออกไป ท่านปู่เขาเองก็มาร่วมงานเลี้ยงเช่นกัน โหงั้นเขาอยู่ไหนล่ะทำไมฉันถึงไม่เห็นเลยซินเซิงกล่าวเสียงหม่นแนวสายตากวาดมองไปในฝูงชนใครก็ตามอยู่ในวิสัยทัศน์ของเขาจำต้องลดศีรษะลงแม้จะไม่เต็มใจ เพราะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแข็งแกร่งหรือสถานะล้วนไม่มีใครเทียบกับซินเซิงได้ฉะนั้นจึงไม่มีใครเลยที่กล้ามองหน้าเขาตรงๆ อย่างไรก็ตามแม้กวาดตามองค์จนทั่วแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นใครก้าวออกมาหน้าผากของซินเซิงงอดไม่ได้ที่จะย่นเข้าหากัน บ่งบอกว่าเขาเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว หัวใจของซินเจียเซิงเต้นครึกโครมความหวาดกลัวเริ่มแทรกซึมเข้าไปเขาจำต้องผุดลุกขึ้นอีกครั้งชะโงกหน้ามองไปรอบๆแล้วก็พบกับฉินเฟิงที่ยืนอยู่เบื้องหลังฝูงชนอย่างรวดเร็วฉินเฟิงซินเจียเซิงไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะตอนนี้ฉินเฟิงกำลังสวาปามของกินในงานเลี้ยงอย่างไม่เกรงงอกเกรงใจ และมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะไม่ได้ยินเสียงเรียกทำแบบนี้กล้าดียังไง เหมือนไม่เห็นตระกูลซินอยู่ในสายตาเลย เนื่องจากแนวสายตาที่มองมาทุกคนเลยสามารถรับรู้ได้ถึงตำแหน่งของฉินเฟิง ทั้งหมดเริ่มหันไปตามทิศทางดังกล่าวฝูงชนแต่เดิมคอยบดบังอยู่เบื้องหน้าเขาแยกเป็นสองฝั่งในทันที หลีกออกไปเพื่อเปิดทางให้ซินเซิงสามารถมองเห็นคนทั้งสองได้ หยุดกินก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าของงานเลี้ยงอยากจะคุยกับพวกเราฉินเฟิงยิ้ม อื้อไปหลีแลบลิ้นเล็กๆของเธอเลียคราบไขมันที่ติดตรงมุมปากริมฝีปากสีแดงสดของเธอช่างน่าลิ้มลองจริงๆสายตาของทุกคนถูกดึงดูดโดยพวกเขาทันทีมีเฉพาะคนของตระกูลซินบนโต๊ะหลักที่แววตาหม่นลงเล็กน้อย ชัดเจนว่ากำลังไม่พอใจ ฉินเฟิงทำแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากำลังทำเป็นไม่เห็นหัวตระกูลซิน เวลานี้ฉินเฟิงควงไปหลีตรงไปยังโต๊ะยาวหน้าโถง ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดผู้นำซิน ขอให้ท่านผู้นำประสบแต่โชคดีอายุยืนนานหมื่นหมื่นปี ฉินเฟิงกล่าว อย่างไรก็ตามเขาแค่อวยพรออกไปแต่ไม่ได้หยิบยื่นของขวัญ ทันใดนั้นคนอื่นๆเริ่มรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของควันไฟที่คล้ายกำลังจะลุกโหม สีหน้าของซินเซิงเริ่มหนักอึ้งทว่ามุมปากของเขากลับเผยรอยยิ้มเยาะสมองขบคิด ไอ้เด็กนี่ทำตัวแบบนี้มองยังไงก็เป็นการยั่วยุกันชัดๆ แต่มันคงลืมอะไรบางอย่างไปว่าฉันเองก็เก่งกาจในด้านนี้เหมือนกัน ได้ยินมาว่าตอนนี้ผู้ว่าการฉินกำลังเร่งพัฒนาสถานชุมชนเฟิงหลีอยู่ ทั้งที่งานยุ่งแต่ก็ยังสละเวลามา ทางตระกูลซินของพวกเราเองก็สนใจสถานชุมชนของคุณอยู่เหมือนกัน เลยคิดว่าจากนี้ไป อยากจะถือหุ้นของสถานชุมชนเฟิงหลีสัก 20% พริบตานั้นบรรยากาศโดยรอบกลายเป็นเงียบงัน ยากที่จะหายใจ เพราะซินเซิงกล่าวแค่ว่าอยากจะถือหุ้น แต่ไม่ได้บอกว่าจะซื้อเท่าไหร่ เห็นได้ชัดว่ากำลังพยายามเฉือนเนื้อของฉินเฟิง ฉินเฟิงยิ้มอย่างสงบแซงทำทีเป็นเออความหมายของผู้นำซินก็คืออยากให้ผมมอบหุ้น 20% ให้เป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหม ฉินเฟิงถาม ริมฝีปากของซินเซิงเผยยิ้มเขาคิดว่าฉินเฟิงนี่เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายซะจริง คุณช่างมีน้ำใจจริงๆ ฉินเฟิงกล่าวต่อ แต่น้ำใจที่ผมมีมันขึ้นอยู่กับว่าผู้นำซินจะคว้าไว้ได้หรือไม่ หากจ่ายค่าหุ้น 20% เป็นจำนวนเงิน 20,000 ล้านล้านเหรียญผมจะลองคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ดู ซื้อหุ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสถานชุมชนในราคา 20,000 ล้าน แน่นอนว่ามันคุ้มค่าเพราะแค่ราคาของอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติก็แพงมากแล้ว อย่างไรก็ตามสถานชุมชนเฟิงหลีน่ะเป็นเมืองภายใต้สังกัดของเฉิงหยาง ดังนั้นต้องแบ่งผลประโยชน์ให้กับทางเทศมนตรีอย่างไปเทียนหยางด้วย ทั้งยังต้องคอยรับฟังคำสั่งจากไปเทียนหยาง นั่นหมายความว่าต่อให้ลงทุนจ่าย 20,000 ล้าน แต่มันก็สามารถลงทุนได้แค่ในส่วนพื้นที่และสิ่งปลูกสร้าง เจ้าของจริงๆยังคงเป็นเมืองเฉิงหยางอยู่ดี และวัสดุก่อสร้างในปัจจุบันท่ามกลางยุคโลกาวินาศมันถูกแสนถูก คนในตระกูลซินพอได้ยินฉินเฟิงเอ่ยแบบนี้ มีหรือที่พวกเขาจะไม่รู้ว่าฉินเฟิงกำลังคิดจะก่อกวนให้ตระกูลซินต้องอับอาย สีหน้าของซินเซิงหม่นทะมึนลง เอาเถอะคนหนุ่มสาวก็มักจะเป็นแบบนี้ หุนหันพลันแล่นอยู่เสมอ ฉันจะให้เวลาคุณคิดเกี่ยวกับมันอีกสักพัก งานเลี้ยงชักจะกร่อยซะแล้วเห็นได้ชัดว่าการเอาแต่อวยพรหรือกินมันไม่ช่วยให้เกิดความคึกคัก ฉะนั้นขอเชิญทุกท่านมายังสวนหลังบ้านและเพลิดเพลินไปกับการแสดงโชว์ฝีมือกันเถิด นั่นสินะอยากจะรู้จริงๆว่าสหายซินจะมอบประสบการณ์ใหม่ๆแบบไหนให้พวกเราได้รับชม นี่แหละที่ทำให้ทุกคนต่างรู้สึกตื่นเต้น เฝ้ารอคอยช่วงเวลานี้อยู่ทุกปี อยากจะเห็นจริงๆว่าปีนี้ตระกูลซินจะมีอัจฉริยะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า ได้ยินมาว่าซินเจี้ยหยูสามารถตัดผ่านเข้าสู่เลเวล E ได้แล้ว ฝูงชนเริ่มสนทนากันพยายามเบี่ยงประเด็นไปยังหัวข้ออื่น ไม่มีใครสนใจฉินเฟิงคล้ายหวาดกลัวว่าหากเข้าไปใกล้เขามากเกินไป แล้วซินเซิงเกิดลงมือขึ้นมาเลือดจะกระเซ็นมาโดนพวกเขา ซินเซิงผุดลุกขึ้นเดินนำหน้าทั้งยังเหลียวมองมาทางฉินเฟิงด้วยดวงตาที่ฉายแววดูหมิ่น ผู้คนเริ่มเดินตามเหยียบย่ำลงบนพรมสีแดงมุ่งหน้าสู่สวนหลังบ้านตระกูลซิน คฤหาสน์หลักของตระกูลซินตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ที่ดินเพียงหนึ่งนิ้วก็มีค่าราวกับทองคำและมันกว้างขวาง ใหญ่โตจนมากพอจนเกือบจะสามารถนำไปสร้างหมู่บ้านวิลล่าได้และสวนหลังบ้านของตระกูลซิน เป็นพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ เวลานี้ในพื้นที่เปิดโล่งปรากฏอาณาเขตโล่พลังงานขนาดเล็ก และกรงขนาดแตกต่างกันไปอีกหลายกรงถูกคลุมไว้ด้วยผ้าสีแดงมองดูไกลๆคล้ายกับของขวัญชิ้นใหญ่ ฮี่ยี่เจ้าพวกนี้เพิ่งถูกจับได้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาทุกท่านเชิญรับชมซินเซิงกล่าวพลางนั่งลงส่งสัญญาณไปทางกรงที่เล็กที่สุดผ้าสีแดงที่ปกคลุมกรงพลันถูกกระชากเปิดออกแม้จะกล่าวว่ามันเล็กแต่ก็เป็นกรงที่มีขนาดสูงกว่า3 เมตรทั้งยังมีกอริลลาสีขาวตัวใหญ่ถูกขังอยู่ภายใน นั่นกอริลลาแผงคอเงินฝูงชนโดยรอบสูดหายใจลึกสิ่งมีชีวิตตัวนี้อยู่ในเลเวล E1 ยิ่งไปกว่านั้นขนสีเงินของมันยังเป็นตัวแทนบ่งบอกถึงระดับนายพลสัตว์ร้าย มันคือสัตว์ร้ายที่แสนอันตรายแน่นอน ผู้ใช้พลังบางคนที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรบังเกิดความรู้สึกหวาดกลัวจับใจแข้งขากลายเป็นอ่อนเปลี้ยสำหรับคนธรรมดาทั่วไปเพียงสัมผัสถึงแรงกดดันของนายพลสัตว์ร้ายที่ส่งออกมา ทั้งคนทั้งร่างก็กลายเป็นแข็งค้างมิอาจขยับกายเคลื่อนไหวได้ ฮี่ยี่จี้อยู่ไปเล่นกับมันแสดงโชว์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เห็นซินเซิงกล่าวขอรับท่านปู่ซินเจียอยู่เดินเข้าไปในอาณาเขตปกคลุมของโล่พลังงานโล่พลังงานแยกออกโดยอัตโนมัติเปิดช่องทางให้เขาเจี้ยอยู่ก้าวเข้าสู่ภายใน อีกด้านหนึ่งกอริลลาแผงคอเงินก็ถูกปลดปล่อยออกมาเช่นกัน แม้ภายในจะถูกปกคลุมไว้ด้วยโล่พลังงานก็ตามทว่ายามเมื่อมันย่ำเท้าลงกับพื้น ผืนดินภายนอกยังถึงขั้นสั่นสะเทือนโฮกแขนขนาดใหญ่ของกอริลลาแผงคอเงินทีมีขนาดความหนาเท่ากับเอวมนุษย์เหวี่ยงง้างและซัดเปรี้ยงระเบิดกำปั้นใหญ่ยักษ์ลงมา ซินเจียอยู่หลบวูบกำปั้นศัตรูทิ้งดิ่งลงกับพื้นเจาะเป็นหลุมขนาดใหญ่ หัวใจของฝูงชนที่กำลังรับชมกระตุกไหวด้วยความหวาดกลัวเพราะนี่คือนายพลสัตว์ร้ายเลเวล E การดำรงอยู่ของมันอาจถึงขั้นสามารถทำลายล้างสถานชุมชนขนาดเล็กได้เลย ตัวอย่างเช่นหากเมืองฮานต้องเผชิญหน้ากับมันชะตากรรมคงมิแคล้วพังพินาศสายตาของซินเซิงในเวลานี้ตกลงบนร่างของฉินเฟิงอย่างมีนัยสำคัญ ในมุมมองของซินเซิง ฉินเฟิงได้รับเกียรติยศและความรุ่งโรจน์เพียงเล็กน้อยจากเมืองฮานจึงหยิ่งทะนงตนไม่เห็นใครอยู่ในสายตา ดังนั้นในวันนี้เขาจึงคิดจะมอบบทเรียนเล็กๆน้อยให้อีกฝ่าย แต่ขณะนี้ฉินเฟิงทำแค่เพียงเฝ้ามองซินเจี้ยอยู่ภายในโล่พลังงาน ที่กำลังแซงทำเป็นเท่ใช้เพียงมือซ้ายออกมาต่อกรกับกอริลลาแผงคอเงิน ทำทีแลดูห้าวหาญและไม่เสียดายชีวิต แววตาของฉินเฟิงงอดไม่ได้ที่จะทอประกายเยาะหยัน กอริลลาแผงคอเงินนี้น่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ก่อนแล้ว มิฉะนั้นมันจะถูกจับตัวมาได้อย่างไร แต่ความแข็งแกร่งของซินเจี้ยอยู่ก็ไม่เลวเหมือนกัน เพราะสามารถละเล่นกับสัตว์ร้ายที่กำลังบาดเจ็บนี้ได้เพียงลำพัง อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บที่มือโดยฉินเฟิง ดังนั้นการต่อสู้ในครั้งนี้ที่มีไว้ใช้แสดงโชว์จึงอันตรายยิ่งกว่าเดิมขึ้นหลายส่วน ซินเจียอยู่ที่มักจะเผยพฤติกรรมเย่อหยิ่ง ปัจจุบันเลยเก้เก้กังกังยิ่งดูยิ่งน่าหัวร่อ ผู้อาวุโสตระกูลซินเลเวลอีบางคนก็ตระหนักถึงสถานการณ์นี้เช่นกัน คิ้วของพวกเขาเริ่มขมวดมุ่น ไม่เข้าใจว่าจี้หยูที่แต่เดิมมักจะสำแดงความแข็งแกร่ง ทุบตีศัตรูทำไมวันนี้เอาแต่วิ่งพล่านไปมา ดูเกรงๆอย่างบอกไม่ถูก แต่โชคยังดีที่การต่อสู้จบลงในครึ่งชั่วโมง และเนื่องจากมันอันตรายน่าระทึกใจเกินไป คนดูเลยเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและวิตกกังวล แทนที่จะรื่นเริงไปกับมัน ฮี่ฮี่อยู่น้อยอาจจะแสดงโชว์ได้ไม่ดีพอ แต่มันคงจะไม่สนุกหากมีเพียงเขาที่แสดงโชว์เพียงลำพัง ตอนนี้คงถึงเวลาให้คนอื่นๆร่วมการแสดงบ้าง ซินเซิงเอ่ยปากชี้นิ้วไปทางคนคนหนึ่งในทันทีคล้ายกับเลือกเป้าหมายเอาไว้ล่วงหน้า เศร้าหงลองออกไปแสดงฝีมือให้ทุกคนได้รับชมซิ ชายคนนี้คือคนเดียวกับที่ซินเซิงเคยหักหน้ามาก่อน เขาคือผู้นำตระกูลเศร้า ต่อหน้าฝูงชนไก่ได้ถูกลากลงมาเชือดให้ลิงดูแล้ว